ตายหาที่อยู่บ้านเนี่ย
โค้ช
ตามหาไม่เจอ
ราช ใน
รักนะตัวเองรักเขาหรือเปล่า
เพื่อนมาโปรโมทเพลงเหรอ
ว่าเธอไม่เบา ทั้งใจ
ใครเนี่ย
มีให้
ไม่รู้จักเลย
รักแท้แน่นอนไม่จรจากไกล
เดี๋ยวปุ๊บก็รักปั๊บเลย
ไม่ขอ ฉันก็จะให้ทุกลมหายใจแค่คนเดียว
เฮ้ย
หลับตาก็เห็น
อุ้ย เดี๋ยว
นะ
อ้าว เข็มสะดุดแล้วอันตรายนะ
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว โอ้โห
ไปซื้อแผ่นผี สะดุด
ของแท้
ตายแล้วนี่คุณเป็นใครมาจากไหนเลยคะเนี่ยมาขวางทางฉันไว้ทำไมฉันกำลังรีบอยู่นี่รู้หรือเปล่า
จริงเหรอครับคุณ
ไม่ใช่นะสิ
แล้วคุณรีบพอดีเลย
ไม่
คุณรีบใช่ไหม
ใช่
หยุดคุยกับผมก่อน
อ้าวคนรีบจะมาหยุดคุยได้ยังไงเล่า
ก็เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นคุณจะรีบไปไหน
ฉันกำลังรีบไปตามหาสามี
ฮะ มีหมาซีแล้วเหรอเนี่ย
สามี
มีสามีซะแล้ว
แฟน
โหแม่คุณ เลิกเยี่ยวแล้วที่นอนหรือยังเนี่ย
เออ
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
หันหน้าไปบอกเขาพูดดังๆ
เดี๋ยวนี้
เลิกแล้ว
ใครจะเชื่อก็เชื่อกูไม่เชื่อคนนึง
นี่
แสดงว่าอยู่ในเหตุการณ์บ่อย
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะหลีกทางนี่กำลังรีบอยู่นี่รู้หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน นี่คุณชื่ออะไรครับคุณปาหนัน
โอ้ แหมบังเอิญชื่อปาหนันพอดีเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แหมชื่อเหมือนคนแถวบ้านเลย
อ๋อค่ะ
แล้วแฟนคุณชื่ออะไรครับบอกผมหน่อยเผื่อผมรู้จักจะได้ช่วยตามหาให้
แฟนฉันเนี่ยนะไม่มีใครเลยที่ไม่รู้จักให้นามว่าพี่ขุนโจรกิษณะ
ฮะ
เห็นบ้างหรือเปล่าหายไปตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
ไอ้คุณโจกิษณะ จับตัวนี้เลยขนุน
จับตัว
จับตัว จับเข้าไปในมือ
กลัวโดนจับอ่ะ
ฉันจะบอกให้เธอรู้นะว่าที่ฉันจับตัวเธอนะเพราะอะไร
จะมาจับฉันเรื่องอะไร
ฉันเองนะให้นามว่าอัศนัย เป็นกษัตริย์เป็นเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่
เป็นเจ้าแล้วจะมาจับฉันเรื่องอะไร
ผัวของเธอนะขโมยทองในท้องพระคลังหลวงไป
ขโมยทอง
เพราะฉะนั้นฉันจะจับเธอไปเป็นตัวประกันถ้าไม่อยากตายแล้วก็ให้กฤษณะมามอบตัวซะโดยดี
ผมฉันไม่รู้เรื่องด้วย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
จับไปเลย
ผมฉันไม่รู้เรื่องด้วยจะมาจับเรื่องอะไรเล่าทองอะไร
การแสดงกันต่อครับพี่น้อง